ขยี้ตาแรง มาร์กี้ราศรีเปลี่ยนลุคหั่นผมสั้นกุด ป็อกถึงขั้นบอกเหมือนได้เมียใหม่ ความเบื่อง่ายเป็นเหตุ มาร์กี้ราศรีเปลี่ยนลุคหั่นผมสั้นกุดรับวาเลนไทน์ ป็อกภัสรกรถึงขั้นบอกเหมือนได้เมียใหม่ สวยได้ทุกแนวไม่ว่าจะเปรี้ยว เท่ ซ่า หวานก็เอาอยู่ทุกลุคจริงๆค่ะสำหรับคุณแม่ลูกแฝดมาร์กี้ราศรีที่เรื่องของแฟชั่นไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะเรื่องของทรงผมที่เธอสวยชิคอินเทรนด์ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่เสมอทำผมทรงไหนออกมาเหล่าสาวๆก็เซฟเก็บรูปไว้เป็นแบบไว้ตัดตามกันเป็นแถว เรียกได้ว่าสวยชนะเลิศตลอดล่าสุดมาร์กี้ก็ได้เปลี่ยนลุครับวาเลนไทน์ลงทุนหั่นผมสั้นที่สั้นอยู่แล้วให้สั้นกุดกว่าเดิมพร้อมแคปชั่นที่บอกว่าความเบื่อง่ายเป็นเหตุ ลุคนี้บอกเลยค่ะว่าสวยเก๋ปนความเซ็กซี่นิดๆ ทำเอาสามีอย่างป็อกภัสรกรเซอร์ไพรส์เหมือนได้เมียใหม่ My Valentine ปอลอ ขอแนะนำเมียใหม่ครับ โซอี้จาก The Dictator ทรงอย่างเหมือนแต่ขัดใจพ่อมาก จะลงตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่เมียห้ามบอกจะลงรูปตัวเองก่อน